สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับผมวันนี้เจอกันอีกแล้วกับ PK Audio ท่านไหนชอบของแท้นะครับ มาแล้วนะครับ มีอยู่สองตัวยามาฮ่าแท้ อ่ะรุ่นนี้เลยครับ เอ็ม จี หนึ่งสอง ซี เอ็กซ์ เสียงหนา นะครับ เป็นรุ่นที่ยอดฮิตที่สุด นะครับ ตัวนี้จะเป็นตัวนำเข้านะครับผม ดูมาแปลงก็รู้เลยนะครับผมไม่ใช่ไชน่านะ อ่าจะเป็นตัวญี่ปุ่นนะครับ จะเป็นตัวนำเข้านะครับ ตัวนี้ ปั๊มนูนของแท้ ของก๊อปมันจะเป็นช่องลมนะครับ นี่ของแท้นะครับผม อ่าปั๊มนูนของแท้เป็นแบบนี้นะครับ เดี๋ยวพามาดูกันนะครับผม สวัสดีนะครับ เอฟ ซี ที่เข้ามารับชมกันนะครับผม ปั๊มนูนนะครับปั๊มนูนอ่าปั๊มนูน เนี่ยครับอ่าอันนี้ไม่ไม่แน่ใจว่าเป็นรอยอะไรนะครับตำหนินิดหน่อยนะครับ ประมาณนี้ อ่าปั๊มนูนไม่อินอินโดนีเซีย นะครับเนี่ยอินโดนีเซียปั๊มนูนของแท้นะครับ นี่น่าจะเป็นรอยอะไรไม่รู้มาจากเขานำเข้ามาครับผม เป็นรอยนะครับ อันนี้เดี๋ยวให้ดู เดี๋ยวเปิดราคาให้ครับผม ส่วนมากสภาพนี้นะครับ จะขายประมาณ แปดพันห้าร้อย นะครับผม เจ้าอื่นนำเข้ามานี่ขายประมาณหมื่นหมื่นพันนะครับท่านสังเกตดูนะครับ ท่านดูหลาย ๆ ที่เลย เดี๋ยวผมมีราคาให้พิเศษแน่นอนนะครับ เดี๋ยวดูรายละเอียดด้วยกันเลยนะครับ เทสแล้วปกติทุกอย่างนะครับ เดี๋ยวถ้ามีตำหนิตรงไหนจะบอกนะครับ ของผมมันร้อยเปอร์เซ็นต์อยู่แล้วนะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวดูให้ อ่ะ เดี๋ยวยกดูพร้อมกัน อันดับแรกมีตรงไหนบ้าง อันนี้ โอเค สภาพได้ อ่า ตรงนี้ นะครับ มุมนี้มีรอยแตกนิดนึงนะ เห็นไหมอ่า อธิพลสภาพรับได้นะครับผม อ่า มีรอยแตกนะครับผม ส่วนมากมันเป็นพลาสติกเนาะ มันจะโดนเกือบทุกตัวนะครับ อ่าอันนี้ อันนี้ไม่มีรอยแตกนะครับ ดูตรงนี้ดิ อ่า อันนี้น่าจะเป็นรอยหัวแรงแน่เลยดูสภาพแล้วนะครับ อ่า แต่ข้างบนนี้สภาพไอ้ตัวนี้ดันสวยนะครับ อันนี้ตรงนี้ไม่มีรอยนะครับผม อันนี้เป็นกาว เป็นกาวนะครับมา อันนี้ไม่มีรอย ไม่มีรอยอ่ามีตำหนินิดนึงนะบอกตรงๆนี่นี่มีนิดนึง เอาคนที่รับได้นะ มีนิดนึง น่าจะโดนโยนหรืออะไรมาหรือเปล่านะ มันเป็นตัวนำเข้าทั้งคู่นะครับ อันนี้มีมุมนี้นะครับผมโอเค อันนี้มี มุมนี้นะครับ ปกติผมจะขายตัวละ แปดพันห้าร้อย ต่อไปนี้ต้องลดอีกแล้วนะครับ เพราะมีตำหนินิดหน่อย แต่ไม่เป็นไร ลดได้นะครับผม เจ้าอื่นเนี่ยขายกันหมื่นพันเลยนะครับ ท่านลองดูหลาย ๆ เจ้า อันนี้นะครับ ผมขายตัวละ เจ็ดพันเก้าร้อย พร้อมส่ง ของแท้นะครับ เช็คเรียบร้อยใช้งานปกติทุกอย่าง ใช้เวลาเช็คนานเหมือนกัน เช็คเอฟเฟกต์ทุกช่อง นะครับ อ่าเอาท่านที่รับได้นะครับสนใจ ศูนย์ แปด แปด สี่ ศูนย์ เจ็ด แปด เก้า เจ็ด สี่ อยู่นวนครปทุมธานีนะครับผม สนใจติดต่อมาเลยนะครับสภาพสวยนะฮะ สภาพเราสวยแน่นอนนะท่านดูเลย อย่ามีรอยตำหนิตรงนี้อ่าแค่นี้ เจ็ดพันเก้าร้อย ครับปกติถ้ามันสวยๆผมจะขายอยู่ แปดพันห้าร้อย ถึง แปดพันเก้าร้อย นะ ท่านดูได้เลยเนี่ยยิ่งตัวนี้ดูเดียเนี่ย สภาพสวยนะดูเลยอ่า ดูสีก็รู้นะครับ ของแท้ด้วยจบนะครับรุ่นนี้หายากแล้วนะครับเจ้าอื่นก็ เจ้าอื่นมี แปดพันห้าร้อย ขึ้นนะครับผม ผมขาย เจ็ดพันเก้าร้อย พร้อมส่งนะครับผม ศูนย์ แปด แปด สี่ ศูนย์ เจ็ด แปด เก้า เจ็ด สี่ อยู่นวนครปทุมธานีนะครับ เสียงร้องให้หมดเรียบร้อยทุกอย่าง นะ เอาที่รับได้นะครับผมเอา อุปกรณ์พวกนี้ยังอยู่ครบนะครับท่านไหนสนใจ driver rack แท้สองทางนะครับ driver rack พี เอ็กซ์ นะครับของ ดี บี เอ็กซ์ แท้สองทาง สนใจตัวไหนนะครับคอร์สเริ่มต้นตัว หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ นะครับ K เพาเวอร์ สองทาง อี คิว สองพันสองร้อยห้าสิบ นะครับผม โอเคพวกนี้ท่านไหนสนใจเนี่ย แอด ไอ ดี ไลน์ ครับ ศูนย์ แปด แปด สี่ ศูนย์ เจ็ด แปด เก้า เจ็ด สี่ หรือท่านไหนอยากทดลองมา test เองอะไรเองมาเห็นกับตาสภาพเป็นยังไงสีเป็นยังไง นะครับ ศูนย์ แปด แปด สี่ ศูนย์ เจ็ด แปด เก้า เจ็ด สี่ นะครับอยู่นวนครปทุมธานี นะครับทักทายกันเล่นๆยามวันหยุดกันแล้วนะครับ วันหยุดของแอดมิน วันหยุดของทาง พี เค Audio นะครับแต่ว่าไม่ใช่วันหยุดของ ข้าราชการหลายคน เนาะ โอเคนะครับนี่มาดูมาดูนะครับ แท้ร้อยเปอร์เซ็นต์ อันนี้ จะให้แกะออกไหมไม่ไม่แกะละเอาไปอย่างนี้เลยนะครับ ใครอยากแกะก็ดึงออกเองแล้วกันน่าจะมีกาวอยู่ถ้าแกะนะ น่าจะมีกาวนะครับผม สีสวยทั้งคู่นะครับสีสวยเลยมีตำหนิมุมเนี่ยอย่างที่บอก อันนี้มีมุมนิดๆนึงน่าจะโดนโยนมาอันนี้ก็มีมุมตรงนี้ นะครับ นิดเดียวนะครับผมไม่เยอะ เอาที่รับได้นะครับผม ราคาย่อมเยา เจ็ดพันเก้าร้อย พร้อมส่งนะครับ ดูไว้สวยกิ๊บนะครับอ่าดูดูรวมๆอ่ะเดี๋ยวผมให้ดูก่อนนะอ่าให้ดูเลย นะครับ ช่องเช็คหมดแล้วนะครับเช็คทุกช่องใช้งานปกติ ไฟมาทุกช่องนะครับผมจากที่เปิดให้ดูเมื่อกี้นะครับ โอเคนะครับผมสีนะครับมาหมด อ่าเห็นไหมรายละเอียดชัดเจนนะครับผม ได้มาแค่สองตัวนะครับ สภาพนี้โอ้โหเขาเลิกเล่นพอดี นะครับเขาบอกว่ามันมาเป็นนี้แต่ทีแรกแล้วไอ้รอยอะไรนะรอยตรงเนี้ย นะครับรอยตรงเนี้ย อันนี้ก็รอยนะเขาจะเอาใส่แหลกอะไรไม่รู้นะครับ ตรงเนี้ยอ่ามีรอยนะเนี่ยเห็นไหม นิดหน่อยนะครับไม่เป็นไรเดี๋ยวเอานี่ขัดออก เออเอาขัดออกมันเป็นสีดำขัดออกอยู่แล้วเอาแลกอะไรแลกเกอร์เคลือบก็ได้แลกเกอร์ขัดนะครับได้ ท่านไหนสนใจนะครับติดต่อได้เลยนะศูนย์ แปด แปด สี่ ศูนย์ เจ็ด แปด เก้า เจ็ด สี่วันหยุดพร้อมส่ง นะครับผม วันหยุดพร้อมส่งพรุ่งนี้พร้อมส่งเลยเนี่ยพรุ่งนี้พร้อมส่ง สนใจ add ไอ ดี ไลน์มาเลยนะครับผมศูนย์ แปด แปด สี่ ศูนย์ เจ็ด แปด เก้า เจ็ด สี่สภาพสวยๆงามๆอ่าคุยกันไปทักทายกันไปให้ดู เดี๋ยวมีเรื่องทำบุญมาฝากนะครับไอ้นี้เป็นเคล็ดลับเนาะ พอดีทางทีมงาน พี เค Audio เนี่ยโดยไปเจอ พี่เจ็บท้องไม่หายก็เลยว่าท่านที่ชอบทำบุญเดี๋ยวบอกด้วยเผื่อท่านไหนทำบุญแล้วมาอุดหนุนทาง พี เค Audio ถูกหวยถูกรางวัลใหญ่นะครับ ท่านที่ไปขอโชคลาภ มีอยู่สองอย่าง นะครับอันดับแรกท่านจะไปขอพระ นะครับ ขอพระว่าให้ถูกหวยให้ได้นั่นให้ได้นี่ คราวนี้พระเขาก็จะมีกำหนดของเขาอยู่นะครับว่า สมมุติท่านไปขอเนี่ยเขาจะพิจารณาสำหรับพระนะ ว่าท่านหมดเวรหมดกรรมหรือยังหรือว่ามีเจ้ากรรมนายเวรไหม เขาพิจารณาถ้าท่านยังไม่หมดนะครับเขาก็จะให้ท่านไม่ได้ เพราะฉะนี้มีทางเลือกเราจะต้องไปทางเจ้าทางผีหรือ อย่างไปขอแม่ตะเคียนนะเอาเอาเอาทางเทพทางเจ้าก่อนเอาเหมือนเช่นเช่น อ่าที่บูชากันนะให้ไข่นะพี่ไข่ให้ไข่หรือว่าเป็น ท้าวสุวรรณเวทนั่นนี่โน่นที่ไปบนไปขอกันได้นะครับหรือจะเป็นไอ้ พญานาคเหมือนท้าวศรีสุโธอะไรประมาณเนี้ย งานนี้พูดถึงเป็นเทพนะ เป็นเทพ ท่านไปบนไปบานศาลกล่าวถ้าท่านหรือเขารอท่านอยู่หรือว่าท่านตรงท่านมี ศีลมีธรรมในตัวเขาให้ท่านได้เลยนะครับให้ขอในที่เหมาะสม แต่ถ้าท่านได้แล้วนะครับท่านจะต้องนำเงินส่วนนั้นไปทำบุญทำนั่นทำนี่ไม่ใช่เก็บไว้คนเดียวมันจะเป็นทุกขลาภบางทีท่านอาจจะตรวจเจอมะเร็งซะอะไรว่าไปประมาณเนี้ยที่ยกที่ยกตัวอย่างไปนะครับมีหลายคน นะครับ เอาเงินฝากไว้เขาขอก็ไม่ให้ยกมือไหว้เขาว่าขอเถอะจะเอาไว้ให้ลูกอะไรเนี่ยที่จริงนะครับท่านได้เยอะๆท่านเก็บไว้สักยี่สิบสามสิบเปอร์เซ็นต์พอที่เหลือเอาไปซื้อ ของหรือว่าทำบุญซื้อของซื้อรถซื้ออะไรซื้อเป็นต้นทุนไปครับแล้วเก็บไว้ในบัญชีสักสามสิบเปอร์เซ็นต์พออะไรมาเนี้ยอันนี้เขาเขา มีองค์แม่องค์หนึ่งบอกบอกของ พี เค Audio มาที่ผมไปอะครับ อ่าอันที่สาม อันนี้ขอคล้ายๆว่าขอพวก อ่าท้าวสุวรรณเวทอะไรมันนี่เป็นเทพเป็นเจ้านะต่อไปเราขอผี อ่าขอผีนี่มีอยู่สองอย่างขอผีมันจะยากหน่อยก็คือ สมมุติเขารอท่านที่ไปขออยู่สมมุติท่านไปขอเสร็จปุ๊บท่านได้รางวัลใหญ่สิบสองล้านคราวนี้คนแห่กันไปขอเลย ก่อนที่ท่านท่านจะได้ใช่ไหมสมมุติท่านไปขอท่านได้สิบสองล้านท่านมาทำบุญให้ไอ้แม่ตะเคียนเรียบร้อยละอย่างเงี้ยนะครับ ท่านมาทำบุญตะเคียนอะไรให้แม่ตะเคียนเรียบร้อยละหลังจากนั้นมีคนรู้เขาก็ไปขอกันเต็มแต่เผอิญพวกนั้นไม่ถูกสักคน เพราะฉะนั้น ไม่มีใครถูกแน่นอนครับเพราะอะไรรู้ไหมเพราะว่าเขารอท่านอยู่เขารอคนที่ไปถูกแค่คนเดียวเขาท่านทำบุญให้ปุ๊บเขาก็ไปเกิดแล้วเขาไม่ได้อยู่ตรงนั้นแล้วนะครับเขาเรียกว่าเขารอคู่ของเขาอยู่ นะครับอันนี้ก็คือเล่าสู่กันฟังเนาะท่านไหนที่ชอบเสี่ยงดวงเสี่ยงโชคลองพิจารณาเอานะครับว่าจะไปทางไหน แต่คนเราถ้ามีศีลธรรมในตัวอยู่ไหนก็ดีหมดนะครับอะไรก็ได้ทำอะไรก็ราบรื่นแต่ว่ามันก็ทุก อ่าเหมือนกับว่าชาติก่อนทำอะไรมาที่จริงอ่ะเราก็ไม่รู้เนาะก็คือ อย่างต่ำๆก็ต้องไปขอเทพขอเจ้าแหละครับแต่ถ้าขอพระเนี่ยบางทีเขาพิจารณาแล้วมันก็ยากหน่อยเพราะ เขาพิจารณาตามเหตุตามผลเขาไม่ได้เหมือนเทพเทพนี่ขออะไรได้เลย ถ้าท่านมีศีลธรรมในตัวนะครับแล้วก็อยู่ที่จังหวะชีวิตแต่ละคนด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นมันก็แล้วแต่ดวงแต่ละคนนะครับก็ลองพิจารณาเอานะครับว่าท่านอยู่ในเกณฑ์ไหน อ่ะโอเคนะครับผม คุยกันมานานพอสมควร มีสองตัวนะครับตัวละ เจ็ดพันเก้าร้อย พร้อมส่ง นะครับผม ศูนย์ แปด แปด สี่ ศูนย์ เจ็ด แปด เก้า เจ็ด สี่ หรือมาเทสเองได้อยู่ที่นวนครปทุมธานีบททซอยหกนะครับผม พี เค Audio นะครับผม โอเคเนาะวันนี้นะครับสินค้ามีนะครับอ่านี่ ดี บี เอ็กซ์ แท้ขาย สี่พันห้าร้อย พร้อมส่งนะสีดำมหาจักรหายากแล้วนะครับ ตัวบนนี่ก็ อี คิว ดี บี เอ็กซ์ แท้นะครับมหาจักรนะครับ อ่าขายอยู่ที่ สามพันห้าร้อย พร้อมส่งนะครับ อ่าเดี๋ยวให้ดูให้ดู มหาจักรเอาไปติดอย่างนี้นะครับอ่าเห็นไหม เอาไปติดใต้นู่น เอาไปติดข้างนอก นุ่มตัวทีตัวที เห็นไหมของแท้มหาจักรสีดำนะครับ โอเคเนาะตัวนี้ สามพันห้าร้อย ตัวนี้ สี่พันห้าร้อย นะครับผม ตัวนี้ หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบ ไอ้พวกนี้ตัวละ หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบ นะครับคอสามทาง ปลั๊กไฟ หนึ่งพันสองร้อย นะครับใหม่ๆเลย นะครับสภาพสวยมากรู้สึกว่าสายมันจะยาวมากยาวกี่เมตรมูห้าเมตรหรือเปล่านะครับไม่ได้หักนะครับเดิมๆเลย สภาพสวยนะครับ รู้สึกว่ามือหนึ่งสองพันกว่านะตัวนี้ท่านลองไปดูได้เลยนะโฮนิก เอ ซี หนึ่งหนึ่งอะไรเนี้ย ผมดูมือหนึ่งแล้วสองพันกว่านะผมขายอยู่ที่พันสองนะครับเนี่ย พันสองพร้อมส่งเลยให้เลยแม่กระเทกคู่สามพันห้าครับผม โอเคนะครับสำหรับวันนี้ทางทีมงาน พี เค Audio ก็ขอ อำลาไปก่อนเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีนะครับ เอฟ ซี ทั่วประเทศไทยเลยฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ พี เค Audio ด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ